สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เกษราอยู่บนรถเนาะ อยู่บนรถกำลังเดินทางที่จะไป clean up อพาร์ตเมนต์ของลูกสาว วันนี้จะพาเพื่อนๆ ไปดูว่าอพาร์ตเมนต์ที่อเมริกาเป็นอย่างไร โดยเฉพาะอพาร์ตเมนต์ที่นักศึกษาอยู่นะคะ ไปกันเลยจ้า การเดินทางครั้งนี้เราก็ผ่านหลายเมืองอยู่ค่ะเพื่อนๆ นี่เป็น downtown อีกเมืองเนาะ อเมริกา downtown เมืองเก่าเมืองเล็กเมืองน้อยจ้ะเพื่อนๆ ก็จะถ่ายให้เห็นบ้านเมืองที่อเมริกาว่า คนที่นี่บ้านเรือนเป็นยังไง นิดหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋า Even know yet. ตอนนี้เราอยู่ถนนเขาเรียกว่า interstate นะเพื่อนๆ เนาะ ถนนใหญ่ออกนอกเมืองเนี่ย ตามข้างทางก็จะมีป้ายโฆษณาต่างๆ ให้เพื่อนๆ ได้เห็นว่า เออ ที่อเมริกาเป็นยังไงนะ การเดินทาง ขับรถเข้าเมืองแล้ว เอ๊ะ วันนี้เราเห็นมีคนมายืนอยู่กลางถนน นี่คือคนไร้บ้านค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เข้ามาถึงบริเวณมหาลัยแล้วนะคะ แต่อพาร์ตเมนต์ของเราไม่ได้อยู่ในมหาวิทยาลัยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ไกลจากมหาวิทยาลัยเลย เราจะขับรถเข้าไปทางเข้าอพาร์ตเมนต์เลยจ้า ตามมาเลยจ้า นี่คืออพาร์ตเมนต์ที่ลูกสาวมาเช่าอยู่ นี่ค่ะ ไม่ได้ใหญ่โต พอดีกำลังสวยกำลังงาม มีอยู่สามชั้นนะ เขาทำทางเข้าน่ารักนะเนี่ย นี่ค่ะ ดู นี่แหละ เขามาอยู่ที่นี่ 3 ปี ตั้งแต่ปี 2 2 ปีมั้ง ปีหนึ่งอยู่ที่มหาลัย ปีสองไปเช่าอีกที่หนึ่ง แต่นี่ดีค่ะ ปีสามปีสี่มาอยู่ที่นี่ 2 ปีนะคะ นี่เป็นอพาร์ตเมนต์ เดี๋ยววันนี้ก็จะพา ตอนนี้เห็นไหม รถนี้ยูฮอนี่เป็นรถที่เขามาเช่ามา เพื่อจะมาขนของย้ายออก แต่เราเอาไปหลายครั้งแล้ว ไม่จำเป็นต้องเช่า วันนี้ก็มาเอาของที่เหลืออีกนิดหน่อย แล้วก็มาทำความสะอาดนะคะ นี่แหละจ้ะ จะพาเพื่อนๆ เข้าไปดู เพราะว่าอพาร์ตเมนต์นี้เวลาเราเช่าเขา <laughs> เขาต้องให้เอาเงินประกันไว้ว่าเท่าไหร่ แพงเหมือนกันนะ ประกันในที่นี้ก็คือพื้น clean up พูดง่ายๆ ทำให้สะอาดสะอ้านก่อนที่คนใหม่จะเข้ามานะคะ ใหญ่ๆ พอสมควร คงจะใส่ของได้เยอะเหมือนกันละ พาเพื่อนๆขึ้นไปบนอพาร์ตเมนต์ ไปดูว่าเป็นยังไง นักศึกษาส่วนมากก็จะเป็นนักศึกษามาเช่า ส่วนมากเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เขาให้นักศึกษามาเช่านะคะ ส่วนคนไม่ ถ้าคุณมีครอบครัวหรือมาทำงานคุณไม่ได้มาเช่าที่นี่ ราคานักศึกษา นี่เลยจ้ะ และช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์อพาร์ตเมนต์นี่เราเช่าทั้งปีนะ เสียค่าเข้าเช่าฟรีๆนี่ประมาณ2 เดือน นี่เป็นกฎของเขาละค่ะ แต่ก็ดูร่มรื่นดีนะ เห็นไหม ร่มรื่นนะคะ เป็นป่าทึบไปเลย ร่มรื่นดีอยู่ น่าอยู่ น่าอยู่อยู่ นะคะ พาเพื่อนๆมาดูเนาะ เนี่ยค่ะ เข้าไปเราต้องมาทำความสะอาดทั้งหมดเราพูดง่ายๆ ข้างนอกข้างในให้ เลี่ยมไหลลีไหล เพื่อคนอื่นเขาจะย้ายเข้ามา จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะจ๊ะ เข้ามาก็จะเป็นห้องรับแขกเนาะ เนี่ยเขาก็จะคนใหม่ก็จะเอา โซฟาเข้ามา นี่มันก็จะเป็นห้องรับแขกนะ
Eric?
We still have to clean it a little.
Just have to clean it?
เสร็จแล้วก็มาก็จะเป็นห้องครัวมาให้ติดกันไปเลย นี่แหละเราต้องมาคลีนให้หมด เป็นห้องครัวก็จะอยู่ในห้องเดียวกัน มีโต๊ะอาหารเนาะ
I don't think it's worth spraying oven cleaner in it. I think you just use some water and soap. Not that oven cleaner, but I don't think
นี่แหละค่ะจะพาเพื่อนๆเดินดู เดี๋ยวขอวางของไปเพื่อนเข้าไปดูว่ามีอะไรมั่ง ต่อไปนี่ก็คือห้องซักผ้าเพื่อนๆเห็นไหม เขาก็ดีอยู่นะ อพาร์ตนี้อยู่ได้สองคนนี่เป็นที่ซักผ้ามีเครื่องซักผ้าให้ มีเครื่องซักผ้า มีเครื่องอบผ้า สะดวกสบายสำหรับเด็กๆเนาะ นะคะ เข้าไปมันจะเป็นสองห้องนอนนะอพาร์ตนี้ สองห้องนอนแล้วส่วนนี้เป็น utility room
Antique white or something.
พวก heat ต่างๆ มันจะเข้าไปนี่เห็นไหมมี เครื่องทำความร้อนทุกอย่างในนี้หมดนะคะ
What did I do with my phones? I leave them in the car?
ห้องนอนนี้นี่เราต้องมา clean คือ ห้องนี้คือลูกสาวอยู่ที่นี่ เขาเนี่ยเราต้องมาทาสีใหม่ คิดว่าจะมาทาสีใหม่ ให้มัน ก็อยู่มา2 ปีแล้วใช่ไหม จุดมั่งอ่ะเป็นธรรมดาใช่ไหม
It's kind of an antique white. It's not really white white. See, this is really white.
แล้วก็
This is really, really white.
ในห้องก็จะมี ตู้เสื้อผ้าใช่ไหมเนี่ยตู้เสื้อผ้าให้ แล้วก็ จะเป็นห้องน้ำนี่เข้าไปเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมี basic stuff เนาะ มีห้องน้ำก็จะมีกระจก มีโถส้วมแล้วก็มี นี่นะคะ เราต้องมา clean วันนี้ พวกนี้ทั้งหลายต้องมา clean ค่ะ อพาร์ตเมนต์พวกนี้เราต้องเอาเฟอร์นิเจอร์มาเองนะคะ เขาไม่มีเฟอร์นิเจอร์ให้เลย เราต้องขนเฟอร์นิเจอร์ ขนที่หลับที่นอนมาเองหมด ส่วนไอ้ห้องครัวนี่เขามีอยู่แล้ว เราไม่ต้องเอามา เราเอามาแค่โต๊ะทานอาหาร นอกนั้นอยู่ที่นี่หมด เขาจะมีตู้เย็นให้ เห็นไหมคะ มีตู้เย็น แล้วก็มีเครื่องล้างจาน นี่คือเครื่องล้างจานนะคะเพื่อนๆ เครื่องล้างจาน มีเครื่องล้างจานให้ ตู้เย็น เครื่องล้างจาน ไมโครเวฟนี่เราเอามาเองค่ะ Is our microwave or your guy microwave?
I think that's ours.
Yeah. เสร็จแล้วก็นอก พวกนี้เราเอามาเองหมด เครื่องทำกาแฟถ้าคุณอยากทำอะไร แต่เขาจะมีให้ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะมีตู้อบนะคะ ตู้อบ แล้วก็มีที่ทำอาหาร ส่วน cabinet หรือนี่ต่างๆ นี้มันอยู่ที่นี่หมดแล้ว สรุปแล้วนะคะ ต่างซื้อมาเอง เอามาใส่เอง แต่ถ้ามาอยู่แล้วขี้เกียจทำไม่ต้องไปใส่อะไรทั้งนั้น เพราะเอาอะไรทำให้เป็นรูเป็นอะไรนี่เราต้องจัดการ เราต้องจัดการมาซ่อมให้เขาหมด พูดง่ายๆเลยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็อะไรเขาเรียกอะไร เงินประกันเนาะ เราก็เอาแหออกให้หมด ทุกอย่างทำความสะอาดนะคะเพื่อนๆ ทุกอย่างพูดง่ายๆ เอาออก อันไหนของเราเราก็เอากลับคืน คนใหม่มาเขาก็เอาของใหม่มาใส่นะ นี่เลยจ้า ดูซิว่าเราจะทำกี่ชั่วโมงเสร็จเนี่ยค่ะ
She's probably painted since this too.
ต่อไปคือการทาสีค่ะ เป็นยังไงมั่งคะ นี่คืออพาร์ตเมนต์ของนักเรียนนะคะเพื่อนๆ แต่เป็นเอกชนมาทำ เมืองไหนที่อยู่ในเมืองที่มีนักศึกษาอย่างนี้จะมีรายได้จากการนี่แหละค่ะ การให้เช่าการทำอพาร์ตเมนต์เป็นรายได้ที่ดีนะคะ นี่อพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนี้มีสองห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็เท่าที่โชว์ไปเนี่ย เสียเดือนหนึ่งเป็นเดือนนะคะสำหรับนักศึกษาเนี่ยเดือนหนึ่งก็700กว่าเหรียญต่อคน ห้องหนึ่งนี่ก็ประมาณ 1,400 1,500ต่อเดือนนะคะ 1,400 1,500นี่คือเหรียญไม่ใช่ประมาณเท่าไหร่ 1,000ก็30,000กว่าเนาะ 1,000ก็30,000กว่า เกือบ50,000บาทต่อเดือนนะคะ เนี่ยห้องหนึ่งนะได้แล้วเกือบ50,000บาทต่อเดือน เป็นรายได้ที่ดี โดยเฉพาะใครมีเงินเนาะมาลงทุนทำอพาร์ตเมนต์อย่างนี้ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีนะคะ